ไม่อยากเสียเงินซื้อแมกนีเซียมเสริมมากินอาหารตามนี้กันค่ะ หมอจัดให้ แมกนีเซียมเป็นแร่ธาตุจำเป็นในร่างกายนะคะ ที่คนเราจะต้องได้รับวันละ 300 ถึง 400 มิลลิกรัมต่อวัน เพราะมันใช้แล้วหมดไป คุณสามารถกินผักโขมหรือผักปวยเล้ง 14 ถ้วยครึ่ง ถั่วอัลมอนด์ 1 ถ้วยครึ่ง แต่มันจะให้พลังงาน 700 กิโลแคลอรี่นะ อาจจะเยอะไปหน่อย เมล็ดฟักทอง 2 ถ้วยครึ่ง ถั่วดำ 2 ถ้วยเต็ม เชอร์รี่ 25 ถ้วยเต็ม และสุดท้ายแครอท 50 หัว เยอะเนาะ ใครกินไหวอะมันเลยเป็นเหตุผลที่ทำให้คนเราเนี่ยขาดแมกนีเซียมไม่รู้ตัว แต่หมอเกตุมีเทคนิคนะ วิธีการคือเราพยายามกินผักใบเขียวที่หลากหลาย เพราะตรงนั้นแหละมันเป็นแหล่งที่อุดมแมกนีเซียม แต่คุณต้องเอาไปลวกหรือเอาไปต้ม เพราะแมกนีเซียมถ้าเกิดมันเจอกันมันจะบล็อกการดูดซึมซึ่งกันและกัน ดังนั้นทางออกคือผักใบเขียวต้ม ลวกนึ่ง เอามาจิ้มกินกับน้ำพริกก็ได้จ้ะ แต่คุณก็ต้องกินในปริมาณที่มากจริง ๆ แล้วก็สม่ำเสมอทุกวัน ทีนี้ถ้าคุณมีอาการขาดแมกนีเซียม เช่น ปวดหัวบ่อยๆ เป็นไมเกรน เป็นตะคริว นอนไม่หลับ เครียด อารมณ์แปรปรวน ซึมเศร้า ตากระตุก ท้องผูก สัญญาณพวกนี้อาจจะเป็นสัญญาณที่ร่างกายบอกว่าคุณขาดแมกนีเซียม คุณก็สามารถทานเสริมได้ค่ะ แต่แนะนำให้กินแมกนีเซียมหลากหลายฟอร์ม เพราะแมกนีเซียมแต่ละฟอร์มเนี่ยให้ผลลัพธ์ทางด้านสมอง ระบบลำไส้ รวมถึงบำรุงหัวใจ ลดความเครียดไม่เหมือนกัน แต่ยังไม่หมดนะคะ ถ้าคุณเป็นคนที่กินแอลกอฮอล์ ดื่มคาเฟอีนในปริมาณมากๆ หรือแม้กระทั่งกินพวกยาขับปัสสาวะอยู่ หรือคนเป็นเบาหวานจะฉี่เยอะๆใช่ไหม เพราะฉะนั้นใครที่มีแนวโน้มปัสสาวะมากๆ หรือเป็นคนที่ออกกำลังกายมากเสียเหงื่อเยอะๆ ก็มีแนวโน้มที่จะต้องการแมกนีเซียมเพิ่มขึ้นจากคนปกติอีก 10% แต่ในปัจจุบันถ้าเกิดคุณเป็นคนกินแบบข้าวมันไก่ข้าวเหนียวหมูปิ้งข้าวผัดกะเพราแน่นอนแมกนีเซียมมันไม่พออยู่แล้ว หรือคุณกินอาหารดีแหละ แต่คุณมีอาการขาดแมกนีเซียมแบบที่กล่าวมา คุณสามารถหาแมกนีเซียมมาทานเสริมได้ค่ะ แต่เน้นเป็นแมกนีเซียมที่ถูกต้อง หมอเลือกแมกนีเซียมที่ดูดซึมได้จริงค่ะ
แมกนีเซียม 7 in 1 เป็นแมกนีเซียมที่ดูดซึมได้จริงหลากหลายฟอร์ม วัตถุดิบเกรดนำเข้าจากสหรัฐอเมริกา มีวิตามิน D3 เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการดูดซึม และวิตามิน B6 ช่วยบำรุงปลายประสาท สูตรโดยทีมแพทย์ มาตรฐานโรงงานผลิตระดับ GMP สหรัฐอเมริกา หรือ USFDA
วีต้าไบโอเทคผลิตโดยทีมแพทย์มาตรฐานระดับโลก